สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับมาสู่ช่อง AreaPod 2013 นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวน้อง Nahida นะครับผมก็ อันนี้จะเป็นงานราคาถูกนะครับประมาณตัวนี้ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็จะประมาณ 5,000 นะครับแต่ว่าทุกคนเวลาสั่งนะครับก็อาจจะได้ งานไม่เหมือนของผมนะครับเพราะว่างานแต่ละแบบผมก็ดูแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานของ เป็นงานจีนนะครับผมก็ราคาจะถูกหน่อยนะครับบอกก็เอามาสามารถจะมาใช้งานหรือว่าเอามาตั้งโชว์ได้นะครับก็ ตั้งโชว์นะครับส่วนมากผมจะซื้อมาตั้งโชว์นะครับเพราะว่า ก็ใส่ถุงเท้าอะไรพวกนี้ให้น้องนะครับผมก็สามารถบังคับข้อต่อได้นะครับอันนี้ นะครับก็บังคับข้อต่อได้นะครับ มือก็จะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่างานราคาถูกเนาะแต่ว่าเราก็สามารถเอามา ตั้งโชว์นะครับผมเอามาเล่นได้นะครับเอามาตั้งโชว์เอามาเล่นกับตุ๊กตาอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมดครับ อันนี้เราก็หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราถอดแว่นออกนะครับมันก็จะแบบเหมือนหัวโล้นอะไรประมาณนี้ แต่พอเราใส่แว่นนะครับมันก็จะทำให้น้องครับเหมือนสวยขึ้นมาอีก 300% นะครับผม นะครับผมเราก็หาผมอะไรพวกนี้มาใส่ให้น้องไปก่อนได้นะครับผมปลอมอะไรพวกนี้ถ้าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมสมมติเราเป็นผู้หญิงเรามีผมปลอมอยู่แล้วก็เอาผมปลอมมาติดเรามีกิฟต์อะไรพวกนี้ครับ ถ้าเราเป็นผู้หญิงมันก็จะแต่งง่ายเพราะว่าน้องก็จะแต่งง่ายเลยครับเพราะเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย ถูกไหมครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ชายก็ต้องไปซื้อนะครับ ก็ซื้อไม่เก่งเหมือนกันนะครับเรื่องอุปกรณ์ผู้หญิงอะไรพวกนี้ผมก็ซื้อไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่าอันนี้ผมก็ได้จากผมของแม่มาก็มาใส่นะครับก็เอามาใส่ปุ๊บน้องก็เลยดูหน้าตาน่ารักเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยครับนี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม